อ๋อเจอ๋อ Gen Z อ๋อ Gen Z อ๋อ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 
ตึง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 อย่างงี้ไงแม่เขา Gen Z เขาก็ต้องมีอะไรเป็นพ่วงพ่วงอย่างนี้รถพ่วงกันไงแม่แม่ไม่เข้าใจเด็กๆหรอกนะเอ
เออ เออ
อ
เออแต่ว่าเด็ก Gen Z ก็จะต้องรู้จักวง บี ยู เอส
ว้าย
วงบัสค่ะแม่
อ่ะ
แม่เขาเรียกว่าผมบัส บี ยู เอส แม่บอกรถเมล์เหรอ
วง บี ยู เอส Bus
ถ้าแม่อยากจะเป็น Gen Z หนูมีบททดสอบแม่ต่อหนูพูดชื่ออะไรไปแม่ต่อคำท้ายนะว่าเขาชื่ออะไรพศะ
วี
ว้ายถูกต้องมาร์ค
มาร์ควิทอะไร
พีทจ้าแม่วิทย์อะไรไม่ได้ให้เปิดเหรอมันไม่ใช่
มาร์กอะไรนะ
แม่หนูจะต้องท่องให้แม่ฟังนะเพราะแม่อาจจะไม่รู้แม่ต้องท่องตามหนูให้ได้นะ
เออดูอะไรดูอะไร
ก็ดูชำเลืองนะเพราะว่าเราก็เป็น Gen บอม baby boomer พัสวีมาร์คิสขุนพลชุติวัฒน์ คิมจินบุ๊กชยานนท์ณัฐกิจภูทัชชัย
ท่านี้จริงเหรอ
เดชาวัฒน์อชิรกรจังทีพิวัสุ บี ยู เอส but it's twelve บี ยู เอส but it's twelve แม่เข้าใจป่ะแม่ท่องไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนี้ Gen Z คือแม่ไม่ค่อยเข้าใจเลยบอกว่าเด็ก Gen Z อ่ะเขาใช้ศัพท์หลายๆอย่างที่แบบเรางงๆเขาบอกเวลามีคอมเมนต์อะไรมาคลินิกจัดฟันใกล้ฉันทำไมเขาเป็นอะไรมีปัญหาอะไร
เขาไม่ได้เป็นลำนาด เขาไม่ได้เป็นปฏิทัศน์
เรามานาดไม่ได้ยินมานานแล้ว
เขาไม่ได้เป็นปฏิทัศน์แม่อย่าคืออย่าเขาเข้าใจว่าเขาฟันผุ
เหงือกเสพนะ เออ
คือว่าเขาอะจิ้นไงวันไหนที่เขาจิ้นอะจิ้นมันจนแบบ
เออ
จนฟันอะมันออกปากไงเข้าใจไหมเขาก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันจิ้นมันกรี๊ดจนฟันมันเหยินออกปากอย่างเงี้ยเลยต้องไปหาคลินิกทำฟันใกล้ฉันมันคลั่งอะสมัยแม่เขาจะพูดคำเยินยาวเดี๋ยวนี้เขาต้องพูดคำให้ห้วนให้สั้น
เออ อ๋อ เออ ยาวๆ
อุ้ย โอ้ โอ้ยมีเงินโอนเข้ามาหนูฮอปเลย
ฮอปฮุบเงินเหรอ
หนูไม่ได้เป็นโจรแม่หนูไม่ได้ฮุกไม่ได้ฮอปไม่ได้หอบไม่ได้อะไรฮอปมันคือเหมือนกับว่ามันดีใจจนแบบมันเก็บไม่อยู่จนต้อง
อ๋อมันฮอป่
มันฮอปไงแม แต่เงินมันเข้าบัญชีแล้วอะแต่หนูยังไม่ได้สมัครการคุ้มครองเงินฝากของ DPA เลยหนูไม่ได้สมัครอย่างเงี้ยเขาจะคุ้มครองเงินฝากหนูหรือเปล่าที่เขาบอกว่าคุ้มครองเงินฝากต่อคนต่อธนาคารวงเงินคุ้มครองหนึ่งล้านบาทถ้าธนาคารล่มอะแม่หนูยังไม่ได้สมัครเลยอย่างนี้มันคุ้มครองปะ
มันเป็นสาระของชีวิตประจำวันเราเลยเนี่ยไม่รู้ได้ยังไงไม่จ้าบเลยไม่เจ๋งเลยโอ้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ครูจ้าบอ โหเกิดปีสองพันห้าร้อยปะเนี่ย
สองพันสี่ สองสี่เก้า
โห จ้าบเลย
นี่จะบอกให้ DPA เนี่ยเขาจะคุ้มครองเงินฝากแบบอัตโนมัตินะไม่ต้องกดลิงก์ไม่ต้องไปกดสมัครไม่ต้องลงทะเบียนแค่เรามีเงินฝากกับธนาคารที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของ DPA เขาจะคุ้มครองโดยอัตโนมัติแค่นี้เงินเราก็ปลอดภัย
ว้าวเก๋ไก่สไลเดอร์เก๋กู้สไลกิ๋วจออึงสระอึงจออึงสระจึงจอปึงสระแปด
DPA เป็นหน่วยงานของรัฐทำหน้าที่คุ้มครองเงินฝากของประชาชน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ฝาก โดยเฉพาะผู้ฝากรายย่อย ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ฝากส่วนใหญ่ของประเทศนะครับ มั่นใจได้เลยครับ ว่าเงินฝากจะปลอดภัย เงินฝากของประชาชนจะได้รับความคุ้มครองแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องสมัคร ไม่ต้องยื่นเอกสาร ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นก็ได้รับความคุ้มครองเลยครับ เพียงฝากเงินกับธนาคารที่อยู่ภายใต้ความคุ้มครอง DPA จะคุ้มครองให้ทันทีตั้งแต่ หนึ่ง บาทแรก สูงสุด หนึ่ง ล้านบาทต่อคนต่อธนาคาร ผู้ฝากและประชาชนอุ่นใจได้เลยครับ ว่าการฝากเงินกับธนาคารที่อยู่ภายใต้ความคุ้มครองของ DPA นั้น มีความปลอดภัยและมั่นคง หากต้องมีการจ่ายเงินคุ้มครองให้กับผู้ฝากในภาวะวิกฤตสถาบันการเงินถูกสั่งปิดกิจการ DPA ก็ไม่ได้ใช้เงินภาษีของประชาชนนะครับ แต่ DPA จะนำเงินจากกองทุนคุ้มครองเงินฝากที่ถูกเก็บสะสมไว้มาจ่ายคืนให้กับผู้ฝาก DPA คุ้มครองมั่นใจเพื่ออนาคตที่มั่นคงของผู้ฝากทุกคนครับ